นี่เป็นใจความสำคัญนะ เส้นสมองนะ เมื่อพูดถึงเรื่องเส้นสมอง หรือจะทำการศึกษาเรื่องเส้นสมองแล้ว ให้นึกไปถึงส่วนศีรษะของคนเรา คือนับ จากคอขึ้นไป ซึ่งเรียกว่าศีรษะนะเช่นกะโหลกศีรษะมันสมองเยื่อหุ้มสมอง ผมนะ ใบหน้าคิ้วตาจมูก คางคอ ใบหู ขนตาเบ้าตาเป็นต้น เรานึกถึงสิ่งเหล่านี้แล้วนะให้ นึกถึงประโยชน์ ของทุกๆสิ่ง อย่างเท่าที่ส่วนอันเป็นศีรษะพึงจะกระทำหรือสั่งการได้ด้วย สิ่ง ที่ส่วนอันเป็นศีรษะพึงจะกระทำหรือสั่งการได้คือความรู้สึกนึกคิดความรอบรู้ ความตื้นลึกหนาบาง ที่สมองเป็นตัวสั่ง เป็นผู้พิจารณาสั่งการ เราจะรู้ถึงความเจ็บป่วยหรือความพิการของส่วนที่เป็นศีรษะได้จากเส้นสมอง เราจะวัดความรู้สึกนึกคิดของผู้ใดด้วยการศึกษาที่เส้นสมอง เราจะรู้ได้ว่า ใบหน้าหูตาจมูกปากของผู้ใดมีรูปร่างอย่างไร เราก็ดูได้จากเส้นสมองนี้เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นยังรู้ไปถึงว่ารูปร่างหน้าตา จมูกปากของผู้ใดมีรูปร่างอย่างไรแล้วเราสามารถจะรู้ไป ด้วยว่า ในส่วนไหนของศีรษะ หรือใบหน้าของผู้ใดจะมีตำหนิหรือมีแผลเป็น ที่บ้างนะจะดูจาก เส้นสมองนี้ทั้งสิ้น สิ่งที่ควรจำนะเกี่ยวกับเส้นสมองนี้ คือเส้นสมองมีความหมาย ถึงอวัยวะทุกส่วนนับจากคอขึ้นไป นะ หมายถึงความรู้สึกนึกคิดหรือสั่งการออกมาจาก สมองด้วย นอกจากนี้แล้ว ข้อควรจำอื่นๆมีดังนี้นะ ข้อที่1เส้นสมองที่เกิดขึ้นจากง่ามมือ คือตอนโคนของ ที่เกิดขึ้นจากออก เส้นสมองที่เกิดออกจากทางง่ามมือคือตอนโคนของเส้นสมอง ข้อที่2ปลายของเส้นสมองคือตอนที่พุ่งไปทางริม นะ จะอยู่ตอนเนินไหนก็ได้เช่นเนินรวดเร็วเนินพิฆาตเนินอ่อนโยนเนินวิปริตหรือจะหมดไปทางไปอยู่ทางเนินอ่อนเนินลง หรือไปหมดทางกลางที่ราบลำบากก็ได้ ข้อที่3เส้นสมองนะโคน ท่อนทางโคนมีความหมายถึงความคิดที่อ่อนแอ หรือส่วนตอนกลางของเส้นสมองมีความหมายถึงความแข็ง ความคิดของผู้ใหญ่ นะ ตอนกลางของเส้นสมอง ตอนกลางของเส้นสมองความแข็งมีน้อยฮะ ส่วนที่แข็งจริงๆคือตอนปลายของเส้นสมอง นะ ข้อ4นะ ตอนโคนของเส้นสมองนะ จะเป็นตอนที่สังเกตเรื่องราวของใบหน้า ตอนกลางของเส้นสมองจะเป็นตอนที่สังเกต ของศีรษะหรือหน้าผาก ส่วนตอนปลายของเส้นสมองจะเป็นที่สังเกต ส่วนที่เกี่ยวกับท้ายทอยหรือส่วนที่อยู่หลังศีรษะ ข้อที่5เส้นสมองตลอดทั้งเส้นตั้งแต่โคนจนปลาย นะเป็นส่วนของความหมายถึงเส้นสมองหรือหมายถึงความรู้สึกนึกคิดทั่วๆไป ข้อที่6นะข้อ6นะ เนินต่างๆ ที่ปลายของเส้นชี้ไปเป็นส่วนประกอบเข้าเป็นเรื่องราวของเส้นสมองนั้นๆ เรื่องของเส้นสมองเป็นเรื่องที่ต้องทำการศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแต่ผู้ศึกษาในชั้นนี้จะต้องความเข้าใจของเส้นสมองว่าเป็นยังไงนะ ว่าเส้นสมองเป็นเส้นแห่งความรู้สึกนึกคิดก่อนนะส่วนที่จำเป็นจะต้อง จะแล้วก็บรรยายละเอียดไปในที่นี้เพราะว่าเส้นสมองประกอบด้วยเรื่องราวต่างๆที่บรรยายเข้ามานะผู้ที่ทำการศึกษามีความสงสัยเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเส้นสมองเขาไปเปิดดูไม่ต้องเปิดที่อื่นก็เปิดบทเรียนในนี้นะ เส้นสมองจะมีความหมาย เหมือนกับเส้นอื่นๆนะเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจสี่เส้นนะมันก็จะมีเส้นที่ผิด มีเราก็ดูลักษณะเส้นนะที่ผิดแปลกไปจากเดิมมันก็จะเป็นลักษณะว่าเกิดขึ้นทีเกิดขึ้นห่างเกิดขึ้นคดขึ้นคดลงเกิดขึ้นสูงขึ้นขึ้นต่ำนะควรชี้ไปทางไหนปลายไปทางไหน อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เราต้องสังเกตทุกเส้นอยู่แล้วนะสังเกตทุกเส้นแบบนี้นะ ก็อ่านตามหนังสือไม่ได้แบบนี้แล้วก็ผมก็จะมาพูด ตามความคิดของผมที่ คือเส้นสมองเนี่ยนะฮะ เส้นสมองเนี่ยนะก็ดูส่วนที่เป็นศีรษะนะทั้งหมดตั้งแต่คอขึ้นมานะ ก็ทุกส่วนนะทุกส่วนทุกอวัยวะที่มันขึ้นมาทั้งหมดก็ไล่ตามว่ามันสมองเยื่อสมองผมใบหน้าอะไรพวกเนี้ยนะ เส้นสมองเนี่ยมันเราก็ดูทุกอย่างที่มันอยู่บนสมอง นะ เส้นสมองเนี่ยเวลาเราดูเราฝึกดูจริงๆเราจะดูหน้าตาของคนที่เข้ามาดูได้ว่าหน้าตาเป็นไง หน้าตา ก็จะเขียนไว้ในบทนะหน้าตาหน้าเหลี่ยมหน้ากลมนะฮะ นะ มีแผลตรงไหนในหน้าอย่างเงี้ยนะฮะ บางทีเราสังดูจากเส้นสมองตอนต้นนะตอนที่เป็นส่วนของใบหน้านะ พอเส้นสมองเนี่ยนะเส้นสมองเนี่ย มันไปได้หลายเนินนะส่วนมากมันก็อยู่มันก็จะ ไปเนินรวดเร็วเนินพิฆาตเนินอ่อนโยนพวกนี้มันจะมันบ่งบอกนิสัยของคนนะบอกไม่ใช่นิสัยคือเป็นบุคลิกหรือเป็นความคิดของเจ้าของมือนะ เส้นสมองมันก็จะมี3ส่วนส่วนที่เป็นความคิดที่อ่อนก็คือเป็นตอนต้นนะตอนโคนตอนกลางก็จะแข็งขึ้นมาหน่อยแต่แค่แข็งไม่จริง ตอนปลายเนี่ยจะเป็นส่วนสมองที่แข็งจริงๆคือเป็นเส้นสมองตอนที่แข็งคือเป็นตอนปลายนะคือตอนร่วมยอดความคิด นะเป็นตอนแข็งก็คือเป็นความคิดที่ประเมินผลแล้วอะไรเงี้ยนะเหมือนกับเป็นความคิดชั้นสุดท้ายนะ คือหาคำตอบแล้ว สมองที่ฉลาดที่สุดจะอยู่ตอนปลาย นะ ส่วนเส้นสมองเนี่ยก็จะดู เกี่ยวกับว่า ดูตอนมันก็จะแบ่งส่วนที่ดูเกี่ยวกับหัวนะตอนต้น ก็จะดูส่วนของใบหน้านะ อย่างเช่นถ้ามันมีเส้นมาตัดมาอะไรเงี้ยหน้าเราก็จะเป็นแผลได้นะ มีแผลที่หน้าหรือมีตำหนิที่หน้านะ พอตอนที่ถัดไปเนี่ยเราจะเป็นตอนหน้าผากนะศีรษะหน้าผากขมับอะไรเงี้ยความจริงเราดู เราก็จะสังเกตได้ว่าเราก็จะดูได้ว่าเขาปวดหัวส่วนไหนนะถ้าเป็นเกาะตรงกลางเส้นก็จะปวดหัวแถวหน้าผากแถวกลางกระหม่อมเนี่ยไปปวดเป็นเกาะแถวเส้น ตอนปลายเส้นอะไรเงี้ยก็จะเป็นส่วนของหลักศีรษะเขาปวดหัวแถวท้ายทอยเนี่ยก็ใช้ถ่ายได้แต่ไอ้ส่วนนี้มันจะอยู่ในหนังสือทั้งหมดนะฮะ ก็ นี่เป็นส่วนที่ผม พูดเสริมขึ้นมาความจริงแล้วมันก็น่าจะเขียนไว้ในตำราแบบนะ เราก็ดูได้ว่าปวดหัวหรือเปล่าเพราะเส้นสมองบางทีมีเส้นตัดก็ปวดหัว เส้นเกาะก็ปวดหัว แล้วโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นจากเส้นสมองก็มีนะ ที่เป็นเส้นสมองก็ไม่ดีก็เครียดได้เหมือนกัน นะ บางทีมันก็เป็นเส้นเครียดแล้วก็มันมีหลายปัจจัยคงจะพูดไป <laughs> พูดไม่หมดขี้เกียจพูดเหมือนกัน นะก็เป็นใจความนะใจความสำคัญ